มีข่าวมาย้ำเตือนกับท่านผู้ชมที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับว่าต้องสวมหมวกกันน็อกให้เด็กทุกครั้งที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไม่ว่าใกล้หรือไกลบางคนคิดว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปซื้อของในซอยใกล้ๆไม่ต้องสวมก็ได้ไม่ได้ครับต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งโดยเฉพาะยิ่งถ้าคนซ้อนเป็นเด็กยิ่งต้องสวมเพราะจากสถิติเด็กไทยที่เสียชีวิตจากการใช้รถจักรยานยนต์นั้นไม่สวมหมวกกันน็อกมาดูตัวเลขครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์นั้นจะมีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะและ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตจากการใช้รถจักรยานยนต์นั้นเพราะบาดเจ็บที่ศีรษะนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นการสวมหมวกกันน็อกสวมหมวกนิรภัยนั้นจึงจำเป็นและสำคัญเพราะจากสถิติการสวมหมวกกันน็อกนั้นลดความรุนแรงที่ศีรษะได้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อความปลอดภัยของทั้งคนขี่และคนซ้อนมีกฎเหล็กสามข้อครับข้อแรกสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นคนขี่คนซ้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนซ้อนเป็นเด็กยิ่งต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง ข้อสองห้ามซ้อนท้ายเกินหนึ่งคนจะซ้อนสามซ้อนสี่ไม่ได้นะฮะผิดกฎหมายและอันตรายและข้อสามคนซ้อนต้องนั่งคล่อมอานทุกครั้ง นะครับหญิงไทยเก่งฮะนั่งหันข้างเนี้ยอันตรายถ้ารถล้มคว่ำศีรษะอาจจะฟาดพื้นได้เพราะฉะนั้นต้องนั่งคล่อมอานทุกครั้งอย่างไรก็ตามครับการสวมหมวกกันน็อกเพื่อลดความรุนแรงจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะก็ถือว่าเป็นปลายเหตุนะครับต้นเหตุจริงๆก็คือการขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยก็ควรจะเคารพกฎจราจรและไม่ควรจะขี่เร็วเพราะฉะนั้นครับจึงมีข้อแนะนำนะครับว่าถ้าขี่รถจักรยานยนต์ในเขตชุมชนที่ไม่มีทางเท้านะนะครับก็คือถนนเล็กๆเนี่ยนะครับก็ควรใช้ความเร็วไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเป็นถนนในเขตชุมชนที่มีทางเท้าถนนอาจจะกว้างหน่อยก็ใช้ความเร็วไม่เกินสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพื่อจะได้ลดความรุนแรงหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะย้ำก็คือถ้าขี่รถจักรยานยนต์ไม่ว่าใกล้หรือไกลต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นคนขี่หรือคนซ้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนซ้อนเป็นเด็กนั้นต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งครับ